ไอเสลดไม่หายสักทีดูว่า เป็นภูมิแพ้ไหมหรือว่าเป็นปอดไหมนะคะ ให้ไปเช็ค ส่วนมากนะคะ ถ้าไอเป็นเสลดเนี่ยมันจะมีเรื่องของภูมิแพ้ปอดแล้วก็กรดไหลย้อน หมายความว่าอะไรภูมิแพ้กับปอดก็คือสารคัดหลั่งเนาะสมมุติมันโดนกระตุ้นเนาะสมมุติว่าคุณไปกินน้ำเย็นน้ำแข็งนะคะ หรือว่ากินหมูกระทะร้อนๆเข้าไปเนี่ย น้ำเย็นน้ำแข็ง มันจะทำให้เสมหะมันปะทุนะคะ เรียกว่าเสมหะมันฟูขึ้นดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการเสียสมดุลอุณหภูมิผิดแปลกไปจากเดิมกระทันหันนะคะ ดังนั้นเนี่ยการไอเนี่ยต้องดูว่าเราไปกินน้ำแข็งน้ำเย็นบ่อยไหมน้ำแข็งน้ำเย็นน้ำหวาน พวกชานมชาเขียวหลังอาหาร เย็นๆจัดๆนะคะ อุณหภูมิเราเสียปอดเราชื้นเนาะอันนี้คือกรณีที่ 1 2 ไปดูว่าชอบกินนมวัวไหมนมวัวทำให้ท้องอืดอาหารไม่ย่อย ถ้ากินนมวัวเยอะปุ๊บภูมิแพ้กำเริบนะคะ บางคนมีภูมิแพ้แฝงที่นมวัว ลองหยุดนมวัวแบบ 100% ดู ถ้าภูมิแพ้หายไอเสลดหายแสดงว่ามีภูมิแพ้แฝงนมวัวนะคะ 3 คืออาจจะมีไอเสลดจากกรดไหลย้อน หมายความว่าอะไร ท้องของเรานะคะ เวลาย่อยอาหาร มันมีน้ำกับอาหารอยู่ในท้อง กินน้ำเย็นน้ำแข็งหรือน้ำเยอะหลังอาหารทำให้การย่อยอาหารไม่ดี เป็นน้ำเก่าๆน้ำของเสียสารคัดหลั่งตีขึ้น พอตีขึ้นมันย้อนขึ้นอกตามหลอดอาหารนะคะ ระบบทางเดินหายใจขึ้นคอ ก็จะไอเรื้อรังนะคะ เป็นเสลดดังนั้นแก้ยังไง แก้ที่กรดไหลย้อนทำยังไงก็ได้ให้ท้องมันน้ำน้อยที่สุด หมายความว่าไม่กินน้ำหลังอาหารเยอะ ไม่กินผลไม้หลังอาหารเลย ไม่กินนมวัวหลังอาหารเลยนะคะทำให้ท้องแห้งที่สุด พอกินน้ำกินข้าวเสร็จปุ๊บ กินน้ำแค่ครึ่งแก้วพอ ไม่ต้องเป็นแก้วใหญ่อย่างนี้นะคะ หรือว่ากินน้ำแข็งน้ำหวานอ่ะ คนที่กินน้ำแข็งน้ำหวานหลังอาหารปุ๊บ ยังไงก็กรดไหลย้อนเสลดไอไม่หาย กินน้ำแค่นี้พอ น้ำอุณหภูมิห้อง ให้มันลงก่อน พอลงแล้วปุ๊บ อาหารย่อยเต็มที่ มันจะไม่มีน้ำหรือว่าไอของเสียเสลดตีขึ้น อาการไอจะหายเสลดจะหายไปเองเนาะ ปรับตามนี้ พอปรับร่างกายตามนี้ กินภู่หลานเพื่อถ่ายเสลดออกไปด้วยนะคะ ช่วงแรกอาจจะขับของเสียไอเยอะกว่าเดิมหรือเสลดออกมาเยอะกว่าเดิม ถ้ากินแล้วเสลดขับมาออกเยอะกว่าเดิมก็กินเว้นวัน 2-3 วันครั้งแบบอ่อนๆไปก่อนให้ร่างกายมันปรับดูก่อน